ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม identity V กันด้วยนะคะ เย้ ห่างหายไปเนิ่นนานคิดถึงทุกคนจังเลยอะ วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเดมี่กันนะคะ ก็จะเป็นสาวบาร์เทนเดอร์นะคะอยู่ในผับในบาร์อะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะมาชงเรา ดูสิ ผู้ชายไปหมดเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่านะคะ เย้ เอ้ามีผู้หญิงมาแต่ไหนเนี่ย อ้าวตายแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเข้าไปในเกมแล้ว เย้ เรามาอยู่กันในด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลนะคะ อุ้ยเหมาะกับตัวนี้เลย เพราะตอนกลางคืนเราก็ไม่นอนนะคะ เราก็จะมาปาร์ตี้ dancing โยโยโยแบบนี้นะคะได้ มา เฮ้ย เราจะเจอกับตัวอะไรนะ ทุกวันนี้ลุ้นกับฆาตกรหมดเลยอะตัวอะไรอะ อ้าตายแล้ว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 ผู้ชายมา วิแกฉันชอบตัวนี้มากเลยเขาหล่อมากแก เขาไม่สนใจฉันด้วยอ้าวอ้าวอ้าวนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวฉันไม่มีบอกฉันไม่มีบอกว่าฆาตกรอยู่ตรงนี้ฉันไม่มีบอกอ้าวตายแล้วตายแล้วย่าแล้วทำไม อ้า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  อีบ้าอย่าตามมานะไม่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  โอ้ my god โอ้ my god อย่าแล้วอ้า อ้า อ้าโอ้โหอย่าแล้ว มันที่ฆ่าฉันแล้วไม่นะ ตะกร้าไม่ใช่ตะกร้ามันคืออะไรอ้า อย่า อ้า อ้า อย่า อีกนิดเดียวเองค่ะโอ้ยเมื่อกี้เหลืออีกเยอะไหมฉันจะหายเจ็บอ่ะ โอ้ยไม่เอานะ อีกแค่นี้เดียวก็จะหายเจ็บอยู่แล้วเชียว ช่วยด้วยใครก็อ้าวอ้าวผู้ชายมาช่วยแล้วผู้ชายมาช่วยแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ ต้องไปไหนแล้วอะ ฮึบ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  รถจะขอขึ้นรถได้ขอขึ้นรถได้อ่ะเร็ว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  เร็วเร็วทำไมจะขึ้นรถไม่ได้ทำไม ว้า ทำไมหนูขึ้นรถไม่ได้ อ้า ทำไมอ๋อมันติดท้ายมันติดท้ายดีไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะดี เราจะตามไม่ทันเนี่ยไหนดูหน่อยดูหน่อยย่านี่ไม่เป็นรถเชียวนะ ตามไม่ทันหรอกนี่หมามั่วนิ่ม เราก็ถือว่า ลงลงลงวิ่งค่ะลงลงวิ่ง อ้า แย่แล้วตั้งตามไปแล้ว อ้า อ้า อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวช่วยด้วยช่วยดูด้วย อ้าวอย่าดูดอย่าดูด อย่ามาทำอย่างนี้น้องฆาตกรถึงจะเป็นผู้ชายแต่ฉันก็ไม่ให้อภัยหรอกนะคะ พอไปแล้วให้เขาโดดไปแล้วอ้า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 วเราไม่น่าจะรอดแล้วอ่ะ โอ้ยฉันมีนี่นะฉันมีไอ้พุ่งตัวอะแต่ลืมใช้ เริ่มนี้เป็นสาวขี้เมาว่ะขี้เมาพูดไม่รู้เรื่องอะไรไปหมดแล้ว นางจะมาจากทางไหนนางมาเร็วเร็วเร็วสิไอ้ทำไมไม่ดึงดีๆอ่ะ เห็นไหมโดนเธอล่อไปเลย เราใจร้ายเราใจร้ายฉันวิ่งวนก่อนมันอันตรายอ้ออ้ออ้อ จุดเครื่องจุดอ้าจุดเครื่องแล้วจุดเครื่องแล้วจุดเครื่องแล้วไม่อยู่แล้ว นี่แน่เป็นไงฉันแนบเนียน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 ฉันแนบ ฉันแนบเนียนใช่ไหมล่ะ หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ โอ้ยเห็นไหม หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอเป็นไงล่ะวิชานินจาเนียน500ทวีปเย้ไปแล้ว น่ากลัวจังเลยอะไม่อยู่แล้วฉันอีกเฟสเดียวฉันก็น่าจะตายแล้วอะเฮ้ยทำไงดีแกไปเถอะแกไปซะ แต่ฉันขอเขย่าไวน์ดอกเล่นก่อนมันนั่งลงนั่งลงแล้วนั่งลงแล้วค่ะ เร็วเร็วเร็วเข้าเธอ สู้ๆเข้าแล้วแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยตอนนี้ฉันไม่กล้าทำอะไรเลยอะเฮ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี ฉันกินไวน์ไหม กินไวน์ตอนนี้ไม่น่าจะดีอะเฮ้ยฉันกลัว เร็ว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 อย่าอีทอย่าอีทชาเขียวของหนูมานี่เร็วเข้า เร็ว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 โอ้ยชาเขียวเขาไม่รับหรอ อ้าว อุตส่าห์เขาเป็นคนดีเขามาช่วยฉันตั้ง2 ครั้งแน่ เออมานี่มานี่หนูช่วยฮิวหนูช่วยฮิว มานี่เออ หนูฮิวให้หนูฮิวให้หนูจะเอาไวน์ดอบลินไปให้กับ พี่นาอีฟนะคะ เขาจะได้หายเจ็บเนาะโอเค ไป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  ไม่ต้องเกรงใจค่ะ อ้าวทางนี้ค่ะหนึ่งปีศาจอุ้ย ทำไงดีไม่ดี ฉันหลบก่อน เฮ้ยแก เฮ้ยนางอยู่ไหนอะเฮ้ยนางจับขึ้นมาแล้วช็อตเลยช็อตเลย ช็อตเลยได้ไหมช็อตเลยได้ไหม แกฉันไปอย่างนี้มันอันตรายมากเลยนะแกรู้มั้งเปล่า เฮ้ยแกเดี๋ยวฉันจะแอบไปเปิดประตูอีกฟากหนึ่งให้นะ ฮึบสวัสดีแหละสวัสดีแห่งการแอบไปเปิดประตู เร็วเข้าเฮ้ยมันน่ากลัวฉันไม่กล้าไปแล้วอะ เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าฉันไม่กล้าฉันกลัวฉันเฟดเดี๋ยวฉันก็ตายแล้วนะ อ้าววายกินไวน์ไหมคะ มาเอาฉันสิมาเอาฉันสิฮ่า ฮ่าไม่มีทางโดนหรอกจ้า โอ้เร็วๆๆๆดึงไว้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 แล้ววิ่งหนีเลยค่ะดึงไว้แล้ววิ่งหนีเลยค่ะดึงไว้แล้ววิ่งหนีเลยค่ะดึงไว้แล้ววิ่งเลยค่ะดึงไว้แล้ววิ่งเลยค่ะ11ฉันตายแน่อ้า อย่า เฮ้ยเป็นไงล่ะหลบได้เว้ย3 2อ้าฉันตายแล้ว ไม่น่าห้าวเลยฉัน ไปหนึ่งไปเถอะนะแกน้องจะมาแล้วอะ น้องจะมาแล้วอะ น้องจะมาไหมน้องจะมาไหม น้องไปน้องไปแล้ว อย่า ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปเถอะนะช่วยด้วย น้องมาแล้วน้องมาแล้วฮึบ ฮึบ เฮ้ยไม่โดนหรอกจ้า ได้โปรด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 โอ้โหลงมาให้ใส่ปล่อยได้ไหมเขาไม่ปล่อยเขาหมั่นไส้ฉันไอ้เขาจะปล่อยใจร้าย ไม่รอด โอเคถือว่าเกมนี้เพื่อนก็รอดไปเนาะแหมไม่น่าไปแหลมเลยที่หลังเฟสสุดท้ายจะไม่มาแหลมแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ